สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายหนึ่งคำถามนะคะ ซึ่งเป็นการทำนายโดยรวมเนาะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สิ่งที่คาดหวังนะคะ ความบันเทิงแนวคิดกำลังใจนะคะ รวมไปถึงอาจจะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ next step ของคุณนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาในคำถามนะคะ เขาคนนั้นนะคะที่เคยคบกับคุณเนาะอาจจะจบความสัมพันธ์กันไปสักระยะหนึ่งนะคะ เขาลืมคุณหรือยังนะคะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงนะคะ อาจจะ เคยเป็นคนรักเคยเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เขาลืมคุณหรือยังนะคะ ขอไพ่ ชี้แนะนำทาง สื่อจิตถึงเขานะคะ ถึงคุณด้วยเถิดนะคะ เป็นแนวทางให้กับคุณนะคะ เขาคนนั้น ที่ห่างกันที่เลิกกันที่จบความสัมพันธ์ไปสักระยะหนึ่ง เขาลืมคุณหรือยัง ไพ่ที่ได้นะคะ Six of Swords Four of Chariots The Judgment Two of Chariot The Hierophant จากพลังงานของไพ่นะคะที่สื่อนะคะ เหมือนเขาคนนั้น move on ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่จบความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่อาจจะมีในส่วนของฝั่งคุณเองเนาะที่ยังคงนึกถึงเขานะคะ อาจจะยังไม่ลืมเขาคนนั้นนะคะ แต่เขาคนที่คุณนึกถึงเขาที่เพิ่งจบความสัมพันธ์กับคุณไป หรือเขาที่เลิกลากับคุณไปสักพักหนึ่งนะคะ อาจจะรวมไปถึงในเรื่องของการห่างกัน การหย่าร้างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จบความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงนะคะ ที่อยากรู้ว่าเขาลืมคุณหรือยัง เขาได้ move on ไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็พบความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในชีวิตของเขานะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ เขาเองมองว่า ตัวเขาเองนะคะ เจอคนที่ใช่เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามา ขอคำแนะนำจากไพ่เนาะในสำหรับคุณนะคะ ที่ยังคงนึกถึงเขานะคะ ว่าเขาลืมคุณหรือยัง คือเขา move on ไปแล้วนะคะ แล้วเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่แล้วด้วยนะคะ ทีนี้นะคะไพ่จะแนะนำคุณว่าอะไรเนาะ ขอคำแนะนำนะคะ จากไพ่นะคะ ถึงคุณนะคะ จะให้คำแนะนำ guideline อะไรกับคุณนะคะ ในสิ่งที่ไพ่สื่อกับคุณนะคะ ไพ่สื่อคุณว่าก็คือเหมือนกับว่าให้เลิกนึกถึงเขาเนาะ เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะได้ move on จากความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว move on จากคุณไปแล้ว แล้วเขาก็ได้เริ่มสานความสัมพันธ์ครั้งใหม่แล้วนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ก็ควรที่จะมองหาอะไรสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตคุณเนาะ เหมือนกับแบบว่า คล้ายๆกับให้คุณ move on นะคะ เลิกคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ บางทีอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพักนึง เพื่อที่จะเหมือนกับฮีลตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ ใช้เวลาให้กับหาความสุขให้กับตัวเองอยู่ก่อนนะคะ เพื่อที่จะหาความสัมพันธ์หาโอกาสใหม่ๆ เปิดโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้กับตัวคุณเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่แนะนำให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณยังคงคิดถึงเขาเนาะ ทั้งๆที่เขาคนนั้น move on ไปแล้วเจอความสัมพันธ์ใหม่นะคะ เจอเหมือนกับเขาได้แบบ เจอคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ มีรักครั้งใหม่แล้ว แต่ตัวคุณเองอะยังคิดถึงเขาอยู่ในสิ่งที่ไพ่ สื่อถึงคุณก็คือว่าเหมือนกับให้เราตื่นนะคะเลิกนึกถึงเขานะคะเปิดโอกาสเปิดทางเลือกให้กับตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนกับแบบว่าตอนนี้ก็คือตัวคุณเองเนาะก็ยังนึกถึงเขานึกถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะสิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือแบบใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะมันจะทำให้คุณรู้สึกแบบเขาเรียกว่ามีเวลาคิดทบทวนอะไรมากมาย สิ่งต่างๆเนาะมันจะทำให้คุณแบบ อาจจะมีในเรื่องของ แนวทางนะคะรู้ว่าตัวคุณเองต้องการอะไรนะคะแล้วก็สามารถ move on ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นในสิ่งที่ไพ่ให้คำแนะนำกับคุณนะคะซึ่งเป็นการอ่านโดยรวมเนาะ